สวัสดีครับผม Big kani san นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นมายากลนะครับ เอ่อคลิปแรกที่ผมถ่ายมายากลแล้วกันอ่ะ นี่นะครับผมมีกลกล่องไม้ขีดไฟเนี่ย มันมีสติกเกอร์แปะอยู่ใช่ไหม เนี่ย ข้างนี้ก็มีข้างนี้ก็มี และผมจะเอามันออก ดูนะ ว้าวออกแล้วครับออกแล้วเนี่ย หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันจะอยู่ข้างหลังใช่ไหมสติกเกอร์เนี่ยเพราะว่าผมพลิกเนี่ย คิดผิดแล้วเนี่ย มันไม่มีทั้งสองข้างดูนะครับ ต้องกลับมานั่นไงกลับมาแล้ว ผมไม่เฉลยแล้วกัน <laughs> ผมจะไม่เฉลยและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเอาแถม กล่องนมลอยเนี่ย โอ้ลอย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 เนี่ยกล่องนมธรรมดาครับเนี่ย ไม่ได้ติดมือนะครับมันจะลอย อ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์ให้หน่อยนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ